ตู้ Winter ครั้งที่หนึ่งนะครับ อันนี้เรียกว่าเป็นตู้แบบเริ่มเริ่มดักเพชรแล้วนั่นเองนะ เนื่องจากว่าเดี๋ยวจะมี อี เอ็กซ์ หรือว่าตัวละครใหม่มันมาแน่ๆนะครับ แล้วก็ในเดือน สิบสอง หรือว่าเดือนหน้าเนี่ยมันจะมีในส่วนของแจกนะครับ แจกก็คือว่าแบบเช่นเข้ามาสุ่มได้วันละสิบโลอ่ะ มันจะเป็นประมาณนั้นนะครับ ซึ่งเราจะได้ในส่วนของโคล่านะฮะ ก็ประมาณสักน่าจะได้อยู่พันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยโคล่าฟรีๆ เพราะเดี๋ยวตัวเกมมันจะแจกนั่นเองนะ เอาละก่อนอื่นเรามาคุยถึงตู้นี้ก่อนว่าควรหรือไม่ควรสุ่มดี โดยการสุ่มจะมีสองลักษณะนะครับ อย่างแรกเลยก็คือใช้เพชรสุ่มเลย และถ้าหากใครขาดเงินไม่ว่ากันนะ ใครขาดเงินผมไม่มีปัญหาเลยนะครับ ถ้าใครจะสุ่มแบบรอบแรก สามสิบ เพชรเพื่อเอาเงิน สี่หมื่น มันเยอะ เงินมันเยอะนะครับ ดังนั้นก็ได้นะ ถ้าอยากจะสุ่มก็ไม่ได้ติดอะไร แต่แค่ สามสิบ พอนะ เกินมากกว่านั้นอย่านะ ผมไม่ค่อยเห็นด้วยนะ แต่ว่าถ้าข้ามได้ก็ข้ามเลย เพราะว่าเงิน สี่หมื่น เนี่ย เดี๋ยวเราเล่นเรื่อยๆยังไงมันก็ได้ ไม่ คือแบบไม่ต้องเร่งรีบขนาดนั้นอะ สำหรับผมอะนะ แต่ถ้าสุ่มก็แล้วแต่ อันดับต่อมาให้ดูถึงตัวละครว่ามีตัวอะไรบ้างก็ไปตามนี้ Legend สามตัว แล้วก็สี่ดาว สามตัว ถามว่ามีอะไรที่สำคัญบ้าง ผมจะมองว่าแค่ซาสกิ ซึ่งมันสามารถเป็นซับได้ แค่นั้นเลย ส่วนอื่นไม่มีเลยครับ ดัง แล้วมันไม่ได้หมายความว่าคุณสุ่มแล้วคุณจะได้ด้วยนะ โอเคนะ โอเคนะ อันนี้เคลียร์ ดังนั้นก็ข้ามเลย ถ้าผมตอบตรงนี้หรือจะสุ่มแค่รอบเดียวก็พอ รอบเดียวคือแค่ สามสิบ เพชร ย้ำแค่นี้นะ ไม่ใช่รอบเดียวแบบร้อยยี่สิบ อันนี้ไม่เอานะ อันดับต่อมานะครับ ก็คือในส่วนของการเติมนั่นเอง โดยบัตรนี้จะใช้เงินอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แล้วมันเป็นยังไง มันดียังไงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาพาดูก่อน ดูที่เรทครับ มันจะให้อยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม หกตัวหน้าตู้เมื่อกี้ สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดเลย โอเคไหม โอเคไหม แต่ถามผมก็ไม่ควรสุ่มอยู่ดีอีก เพราะว่าแต่ละตัวมันเล่นไม่ได้เลยอ่ะ ส่วนซาสกิเราแลกเอาก็ได้ เลลลี่เนี่ย มันเจอคนเล่นเจอ แต่เลลลี่เป็นตัวละครที่ต้องใช้ฝีมือเยอะมาก และตัวละครณปัจจุบันเช่นอย่างตัวคิง ถ้าคุณซัดปิวได้ พอโดนซัดปิวเลือดแม่งเด้ง แฟรงกี้ซัดปิวเลือดแม่งเด้ง มันมันหลายตัว อย่างนิกาก็มันก็ใช่ว่าคุณจะหลบได้เสมอไปอะไรอย่างเงี้ย มัน มันค่อนข้างลำบากอ่ะ อ่า ถ้าถามผมว่านะ เจอโซโลก็ตีไม่เข้า พอเราซัดปิวแม่งก็ <laughs> คือมันไม่ค่อยได้ผลสักเท่าไหร่อ่ะ เออ ผมเลยมองแบบตู้นี้ข้ามได้ข้ามนะ หลักๆก็มีแค่เงินเป็นหลักมากกว่านะครับ ส่วนที่เหลือก็ไม่มีอะไรสำคัญนะ ดังนั้นย้ำอีกทีข้ามได้ข้ามเลยนะครับ สำหรับตู้อันใหม่ที่มันมาวันนี้เนาะ
และตอนนี้ผมก็ได้สร้างอีกช่องหนึ่งขึ้นมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description ส่วนช่องนี้จะเป็นเกี่ยวกับในการเล่นล้วนๆแบบไม่มีการพูดคุยคือ gameplay ล้วนๆนั่นเอง หากใครต้องการที่จะเห็นผมเล่นตัวละครไหนเล่นตัวอะไรสามารถขอได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลงที่ช่องนู้นให้ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตาม